สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับในที่สุดเขาก็มาแล้วครับทัวร์เขมรครับมาป่วนเพจของคุณชาตรีศิษย์ยอดธงครับจากที่คุณชาตรีนะครับบอสของ ONE Championship ครับชี้ชัดว่ามวยไทยนั้นเหนือกว่ามวยเขมรถ้าเอาคนเก่งสุดมาสู้กันมวยไทยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับย้ำครับว่านี่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทั่วโลกยอมรับและก็ทำให้ชาวเขมรครับไม่พอใจครับได้แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นนี้อย่างดุเดือดเลยทีเดียวครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ในเพจของคุณชาตรีนะครับในเชิงที่ว่าขอร้องครับให้จัดแมตช์กับพี่บัวขาวแล้วก็อยากให้นักมวยของชาติตัวเองครับได้มีโอกาสเข้าไปชกใน ONE ซึ่งทางเพจของคุณชาตรีศิษย์ยอดธงนะครับก็มักจะมีชาวต่างชาตินะครับมาแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ในเพจของคุณชาตรีอยู่บ่อยครั้งครับก็น่าจะสร้างความประหลาดใจให้กับชาวต่างชาติที่มาเห็นเหมือนกันครับว่าจู่ๆทำไมมีคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายขนาดนี้ซึ่งครั้งนี้ครับแอดสังเกตว่าคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับดูจะเยอะเป็นพิเศษเลยครับแตกต่างจากกรณีของพี่บัวขาวเลยนะครับและครั้งนี้ครับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับมีการตอบโต้กันเกือบทุกคอมเมนต์เลยครับแล้วก็รวมไปถึงคอมเมนต์ของชาวต่างชาติด้วยนะครับที่เห็นรูปพี่บัวขาวนะครับได้ถ่ายคู่กับคุณชาตรีศิษย์ยอดธงครับชาวต่างชาตินั้นก็อยากให้พี่บัวขาวครับเข้ามาชกใน ONE ด้วยเอาละครับเราไปฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชาและชาวต่างชาติกันเลยครับที่มาคอมเมนต์ไว้ในเพจของคุณชาตรีศิษย์ยอดธงแอดคิดว่าน่าจะดุเดือดไม่แพ้ของพี่บัวขาวแน่นอนครับเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับบัวขาวปะทะพรมสามนางถ้ามันเกิดขึ้นใน ONE รับรองได้ว่านี่จะเป็นหนึ่งแมตช์ในประวัติศาสตร์ของวงการมวยไทยและวงการมวยเขมรผมอยากให้มันเกิดขึ้นใน ONE ครับคอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับที่เรียกร้องให้คุณชาตรีครับจัดแมตช์พรมสามนางปะทะกับพี่บัวขาวแล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวไทยมาตอบกลับนะครับเขาไม่ต่อยด้วยหรอกตังก็ไม่ให้เขาคอมเมนต์ถัดไปก็ยังเป็นของชาวกัมพูชานะครับขอบอกไว้ก่อนว่ากุนขแมร์ไม่ได้ลอกมาจากมวยไทยกุนขแมร์เกิดขึ้นตั้งแต่พุทธทศวรรษที่หกโดยบรรพบุรุษของชาวเขมรได้สลักไว้บนกำแพงวัดวัดใดที่บรรพบุรุษไทยแกะสลักมวยไทยไว้บนกำแพงมีไหมโปรดแสดงหลักฐานให้เราเห็นฉันรู้จริงๆว่าคุณไม่พอใจกุนขแมร์ในกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม แต่แล้วระหว่างไทยกับกุนขแมร์อันไหนเกิดก่อนโลกรู้ชัดเจนว่ากุนขแมร์กับมวยไทยส่วนใหญ่มวยไทยลอกมาจากกุนขแมร์กัมพูชาไม่มีโอกาสส่งเสริมกุนขแมร์เพราะกัมพูชาเกิดสงครามแต่ปัจจุบันกุนขแมร์มีสมาชิกห้าสิบประเทศทั่วโลกมาที่ความคิดเห็นถัดไปครับฉันอยากเห็นซุปเปอร์บอลชกกับพรมสามนางคอมเมนต์ถัดไปครับเฮ้คุณชาตรีนี่คือนักมวยเกรด เอ ของกุนขแมร์พร้อมกับโพสต์รูปภาพเทิร์นเทล่าด้วยครับมาที่ความคิดเห็นถัดไปครับสวัสดีคุณชาตรีพรมสามนางคือนักมวยเกรด เอ หากคุณต้องการจะทดสอบทดสอบที่ ONE ได้ ผมจะรอดู ถัดไปเป็นคอมเมนต์ชาวกัมพูชาครับ ที่คุณบอกว่านักมวยเบอร์หนึ่งกุนขแมร์สู้กับนักมวยเบอร์หนึ่งมวยไทยไม่ได้ แล้วทำไมไม่ลองจัดชกล่ะ จัดชกที่ ONE ก็ได้ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวอินโดนีเซียครับ ได้โปรดเซ็นบัวขาวเข้า ONE ด้วยครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ เอามาเถอะบอส ตอนที่บัวขาวยังชกมวยได้แบบนี้ ให้ผมได้เห็นเขามาชกใน ONE เถอะครับบอส เมนต์ถัดไปเลยนะครับ อยากเห็นทั้งบัวขาวทั้งแสนชัยครับ ถัดไปเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับ ตอนนี้เขาไม่ใช่นักสู้แล้ว เขาเป็นแค่นักแสดง มาที่ความคิดเห็นถัดไปนะครับ จัดแมตช์ทวงตังบัวขาวจากกุนขแมร์ครับ คอมเมนต์ถัดไปครับ ขอให้เขาได้ต่อยกับนักมวยกัมพูชาด้วย มาที่ความคิดเห็นถัดไปนะครับ อยากจะบอกว่าตอนนี้บัวขาวอายุ สี่สิบ ปีแล้ว ตัวของแกมีชื่อเสียงเป็นแชมป์ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ผ่านอะไรมาก็เยอะ กำศึกในวงการมาอย่างยาวนาน ยี่สิบ ปี ส่วนตัวคิดว่าเจ้าตัวคงไม่ต้องการพิสูจน์อะไรบนสังเวียนกำปั้นอีกแล้ว ทั้งการได้แชมป์อ้อมน้อย แชมป์ประเทศไทยที่สนามมวยลุมพินี รวมถึงแชมป์ในต่างประเทศมากมาย ถึงตอนนี้ผมคิดว่าบัวขาวบัญชาเมฆไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกต่อไปแล้ว หากรับคำท้าของทุกคนที่ออกมาโพสต์ท้าทายก็น่าจะยาวเป็นหางว่าว คิดว่าที่เหลือต่อจากนี้มันเป็นการทำหน้าที่ในฐานะนักมวยคนหนึ่งที่หวังสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองและประเทศชาติ ตราบเท่าที่ร่างกายของเขายังไหวก็เท่านั้น มาที่ความคิดเห็นถัดไปครับ บัวขาวยังไม่ดีพอสำหรับใน ONE แชมเปี้ยนชิพ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวมาเลเซียครับ นี่คือนักมวยไทยที่ดีที่สุด เขาคือตำนาน อยากจะเห็นบัวขาวชกกันแบบจริงๆ ไม่ได้ชกแบบเอาโชว์ตลกๆ มาที่คอมเมนต์ถัดไปครับ พี่บัวขาวกับพี่แสนชัยไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้ว อยู่เป็นตำนานเถอะครับ ถัดไปเป็นของชาวมาเลเซียนะครับ เชื่อว่าทั่วโลกเฝ้ารอคอยที่จะเห็นบัวขาวมาอยู่ใน ONE แชมเปี้ยนชิพ คอมเมนต์ถัดไปครับ พี่ชาตรีจัดกับแคนโบเดียให้หน่อย ความคิดเห็นถัดไปครับ อย่าให้นักมวยเขมรมาขึ้นเวทีอีกเลย ชนะมาก็บอกกุนขแมร์มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ถึงบัวขาวจะมีอายุ สี่สิบ แต่ความฟิตเท่ากับอายุ ยี่สิบ ต้นๆนะ ถ้ารายการใหญ่ชิงเงินถึง หนึ่ง ล้านเหรียญ น่าจะมีบัวขาวนะ ส่วนตัวผมอยากเห็น ถัดไปเป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาครับ ถึงคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธง รบกวนจัดแมตช์เบอร์หนึ่งกุนขแมร์ปะทะเบอร์หนึ่งมวยไทย ผมสามนางรอไม่ไหวแล้วที่จะเจอบัวขาว ความคิดเห็นถัดไปครับ นี่คือนักมวยเกรด A ของกุนขแมร์สามารถปะทะกับมวยไทยเกรด A วงเล็บรุ่น เจ็ดสิบเจ็ด กิโลได้ ความคิดเห็นถัดไปครับ ศิลปะการต่อสู้ของเขมรรุ่งโรจน์ ความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวกัมพูชาครับ พวกเขาทั้งสามรักกัมพูชาไม่เหมือนกับคนไทยสองคน คุณดูถูกกัมพูชาและกุนขแมร์กัมพูชากำลังเผชิญกับวิกฤตสงครามและเศรษฐกิจที่ยาวนาน และคุณได้เอาศิลปะการต่อสู้ของเราไป เปลี่ยนชื่อเป็นมวยไทย แต่ตอนนี้โลกได้รับรู้บ้างแล้ว ประเทศไทยเจ้าแห่งการก๊อปปี้ คอมเมนต์ท่านถัดไปครับ ทั้งคู่เคยเป็นไอดอล แต่ตอนนี้ดูถูกกุนขแมร์มวยเขมร คอมเมนต์ท่านถัดไปครับ บางทีก็สงสารไทยเหมือนกันนะ ที่พยายามบอกชาวโลกว่าไม่ยอมรับกุนขแมร์จนเขมรต้องบอกว่ามันเป็นต้นกำเนิดของมวยไทยและมีมานานแล้ว แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมรับ เพราะว่ากลัวกุนขแมร์จะเข้ามาแทนที่มวยไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ เงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง ตอนนี้กุนขแมร์ขึ้นแท่นแล้ว และโลกจะได้รับรู้ว่ากุนขแมร์คือต้นตำรับ ความคิดเห็นท่านถัดไปครับ ขอให้กำลังใจครับ อย่าไปใส่ใจประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์กับตัวเราเลย ปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวชาติเขาก็จะมลายหายไปเอง มาที่ความคิดเห็นท่านถัดไปครับ คุณชาตรีได้โปรดเช็คข้อความด้วย พวกเราชาวกัมพูชาพร้อมสำหรับบัวขาว แล้วก็พร้อมสำหรับนักมวยระดับท็อปของมวยไทย มาเจอกันได้เลย แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวไทยมาตอบกลับนะครับ กลับไปบริจาคเงินให้กับซีเกมที่ประเทศคุณจัดก่อน แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยไทยและกุนขแมร์ครับ มวยไทยคือที่หนึ่งแน่นอน แต่ฉันเพิ่งเคยได้ยินคำว่ากุนขแมร์เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง มันก็คงจะเป็นมวยไทยเวอร์ชัน downgrade มาที่คอมเมนต์ถัดไปนะครับ ไทยเริ่มกลัวกุนขแมร์และไม่ยอมรับความจริง และนี่ก็คือคอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับของชาวต่างชาติและชาวกัมพูชาครับ โดยที่หลังๆนี่จะเป็นคอมเมนต์ชาวกัมพูชาซะส่วนใหญ่เกือบหมดเลยนะครับ ที่เข้ามาป่วนเพจของคุณชาตรีสิทธิยอดธง แล้วก็เรียกร้องให้นำนักมวยของประเทศตัวเองครับขึ้นไปจัดชกกับพี่บัวขาว แล้วก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติบางส่วนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องนี้ด้วยครับว่าไม่รู้จักกุนขแมร์เลยเพิ่งได้ยินมาเมื่อไม่กี่วันนี้ แถมยังบอกอีกว่านี่คือมวยไทยเวอร์ชัน downgrade และนี่ก็คือข่าวสารอัปเดตล่าสุดที่แอดนำมาฝากแฟนๆนะครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แอดจะนำข่าวอัปเดตมาฝากแฟนๆ ให้ได้รับชมรับฟังกันครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ